الحمد لله الحمد لله الذي أرسل علينا برسول الأمين وأنزل على رسولنا بالقرآن الحكيم وهدانا إلى صراط مستقيم صلوات الله وسلامه على نبينا ورسولنا سيدنا محمد الصادق الأمين المرسل رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون พี่น้องศรัทธาชนที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่าน ขอให้เราและทั้งหลาย ได้ชุกรได้ขอบพระคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้ทรงประทานโอกาสให้พวกเรา โอกาสที่หนึ่งก็คือโอกาสที่เราได้มีอายุยืนยาวมาจนถึงปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 1444 ในวันนี้ หลายคนที่เป็นญาติพี่น้องของพวกเราได้กลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์แล้ว ไม่มีโอกาสได้ทำความดีเหมือนอย่างที่พวกเราได้รับโอกาสในขณะนี้ ประการที่สองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานโอกาสให้พวกเรา ได้มาร่วมพบปะ สังสรรค์กันและได้ทำอิบาดะห์ร่วมกันในรูปของศอลาตุลจุมอะห์หรือการละหมาดวันศุกร์ในวันนี้ พี่น้องที่รักและเคารพครับการละหมาดวันศุกร์นั้นมีองค์ประกอบก็คือต้องมีคุตบะห์ก่อนจะการละหมาดสองคุตบะห์ คุตบะห์ความหมายของมันก็คืออัลคุตบะตุบิมะนาอัลวะอิซะห์คือการตักเตือน ซึ่งกันและกันไม่ให้หลงผิดไม่ให้หลงทางให้มีสติ นั่นคือเป้าหมายของคุตบะห์ แล้วก็แน่นอนที่สุดครับในคุตบะห์นั้น มีรุกล5ประการ หนึ่งใน5ประการก็คือจะต้องมีวาซียะบิตักวา มีการกำชับกันให้มีการตักวาเชื่อมั่นยำเกรงในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผมจึงขอเตือนตนเองและเตือนพวกเราทุกคนให้ตั้งมั่นอยู่ในการตักวาต่ออัลลอฮ์ การตักวาต่ออัลลอฮ์คืออะไรครับ เทคนิคเทอมนะโดยศาสนบัญญัติกำหนดไว้ว่า ตักวาก็คือต้องปฏิบัติสองเรื่องพร้อมๆกัน เรื่องที่หนึ่งก็คืออิมติซาลุลอาวามิร ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ให้ครบถ้วน เรื่องที่สองก็คือวะจตินาบุนนาวาฮีห่างไกลจากสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามโดยสิ้นเชิง ผู้ใดกระทำได้ทั้งสองเรื่องเขาก็บรรลุสู่การตักวา และแน่นอนที่สุดครับใครที่มีตักวามากกว่าคนนั้นก็มีเกียรติสูงยิ่งในทัศนะของอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ได้บัญชาไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานของพระองค์ว่า อินนะอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกากุมแท้จริงผู้ที่มีเกียรติยิ่งในหมู่ของพวกท่านทั้งหลายก็คือผู้ที่มีการตักวามากกว่าจึงขอให้เราและท่านทั้งหลาย ได้สำรวจตัวเองว่าวันนี้ ตัวเราครอบครัวของเราตั้งมั่นอยู่ในการตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วหรือยัง และแน่นอนที่สุดครับถ้าใครตักวาต่ออัลลอฮ์หากมาดแม้นว่าเขามีปัญหาอุปสรรคในชีวิตพระองค์ก็จะประทานทางออกให้กับเขาเขาจะไม่พบทางตันในชีวิต บัญญัติของอัลลอฮ์ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานก็คือวะมัยยะตักิลลาฮะยะญัลละฮูมัครจา และผู้ใดก็ตามที่ตักวามีจิตภักดีเชื่อมั่นยำเกรงในอัลลอฮ์อย่างจริงจังแล้วพระองค์จะประทาน exit หรือประทาน solution ประทานทางออกจากปัญหานั้นให้กับเขา ขอให้เราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ถ้าเราไม่ลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ไม่ลืมเราแน่นอนที่สุดคนที่รักอัลลอฮ์คนที่นึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮ์ตลอดเวลานั้นเขาจะเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ทรงแผ่เมตตาความรักให้กับเขา พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ วันนี้ สิ่งที่จะขออนุญาตได้นำเสนอในคุตบะห์ก็คือเรื่องการพัฒนาตนเองการพัฒนาครอบครัวการพัฒนาสังคมไปสู่เป้าหมายของอิสลาม เพราะเนื่องจากว่าเราเรียนรู้เรื่องของอิสลามกันมาทุกคน ถามว่าเราเรียนรู้เรื่องของอิสลามแล้วเพื่อเอามาใช้ประโยชน์อะไรบ้าง เราได้ประโยชน์อะไรจากการเรียนรู้เรื่องอิสลามและอิสลามศึกษา ประโยชน์ประการที่หนึ่งเราได้รับรู้ในเรื่องของมาซาอิล คือเรื่องมัสอะละห์ต่างๆสิ่งใดผิดสิ่งใดถูกเราได้รู้สิ่งใดดีสิ่งใดชั่วเราได้รู้สิ่งใดทำแล้วได้กุศลสิ่งใดทำแล้วเป็นบาปเราก็ได้รู้นี่คือได้ประโยชน์จากการเรียนรู้อิสลามก็คือในเรื่องมาซาอิล ประการที่สองเราได้เรียนรู้อิสลามแล้วก็ได้ประโยชน์ในเรื่องฟอฎออิล ในเรื่องฟอฎีละห์ต่างๆเรื่อง เส้นทางสายบุญ เราได้รู้ว่าทำอย่างไรที่จะได้รับกุศลจากอัลลอฮ์มาก เพราะฉะนั้นก็แสวงหาแนวทางนั้น ประโยชน์ประการที่สามจากการเรียนรู้อิสลามก็คือเรื่องเพื่อดะวะตุนอิสลาม เป็นการเผยแผ่อิสลามเป็นการเชิญชวนผู้คนทั้งหลายมาสู่อิสลาม นั่นคือประโยชน์จากการเรียนรู้อิสลาม ถ้าเราจะไปเชิญชวนคนอื่นสมมุติ เราไปมีคู่สมรสเป็นนอนมุสลิม เวลาเราจะเชิญชวนเขามาสู่อิสลาม ไม่ใช่การนิกาห์อย่างเดียวแต่เราต้องเชิญชวนเขาแต่ถ้าเราไม่เรียนรู้เรื่องอิสลามแล้วเราจะไปเชิญชวนคู่สมรสภรรยาเราลูกหลานเราอย่างไร ถ้าเราไม่รู้เราไปชี้อาจจะหลงทางก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้อิสลามให้เข้าใจแล้วก็ไปสู่การดะวะห์ คุณลักษณะและซิฟะห์ของดาอี อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สอนไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานว่าอุดุอิลาซะบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะติวัลเมาอิซะติลฮะซะนะห์ จงเรียกร้องเชิญชวนไปสู่หนทางของพระผู้เป็นเจ้าของท่าน ด้วยกับวิทยาปัญญาบิลฮิกมะห์ วัลเมาอิซะติลฮะซะนะห์ต้องเป็นการตักเตือนที่สุภาพที่ดีงาม เพราะฉะนั้นซิฟะห์คุณลักษณะของผู้เชิญชวนต้องไม่ใช้คำพูดหยาบคาย ต้องไม่ใช้คำพูดดุดัน ไม่ใช้คำพูดกดดันแต่ต้องนำเสนอด้วยกับความสุภาพอ่อนโยนนี่คือซิฟะห์ของผู้เชิญชวน ตอนนี้ประโยชน์จากการเรียนรู้อิสลามเรื่องที่สี่ก็คือเพื่อมาซอลิฮ์ เพื่อนำมาพัฒนา พัฒนาคืออะไรครับ ทำในสิ่งที่ดีกว่าเดิม development พัฒนาคือการแก้ปัญหาที่มีอยู่ในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในชีวิตเรามีปัญหาอะไร ครอบครัวเรามีปัญหาอะไร ชุมชนมัสยิดของเรามีปัญหาอะไร เราต้องใช้หลักมาซอลิฮ์ ก็คือในเรื่องของการที่จะพัฒนาปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆก็เรียนพี่น้องที่เคารพครับว่าอิสลามนั้นสอนให้เราคำนึงถึง การบริหารชีวิตเป็นสองส่วน ในส่วนของปัจจุบัน กับส่วนของอนาคต นัยยะของคำสั่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานไว้ในพระคัมภีร์อัลกุรอานว่า ยะอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตักุลลอฮ์ วันตันซุนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆอดิวะตักุลลอฮ์อินนัลลอฮะคบีรุมบิมาตะอ์มะลูน ซึ่งมีความหมายว่า ศรัทธาชนทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในหมายถึงฟิลฮาน today and now ในปัจจุบันนี้ต้องตักวาต่ออัลลอฮ์ ต้องทำความดีให้ครบถ้วนห่างไกลจากความผิดทั้งปวง วันตันซุนัฟซุมมากัดดะมัตลิฆอด พร้อมกันนั้นท่านทั้งหลาย <coughs> จงพิจารณาจงสำรวจตัวของพวกท่านเอง ว่าได้เตรียมการอะไรเพื่อวันพรุ่งนี้เพื่ออนาคตแล้วหรือยัง หมายความว่าปัจจุบันนั้นต้องตักวาต่ออัลลอฮ์ tomorrow บุกรอวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องมีการเตรียมการตั้งแต่วันนี้ วัตตักุลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงตักวาต่ออัลลอฮ์ อินนัลลอฮ์คบีรุมบิมาตะอ์มะลูนแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงตระหนักเสมอในสิ่งที่ท่านทั้งหลายกระทำ จะเห็นได้ว่าคำสอนในอิสลามนั้นทันสมัยทันเหตุการณ์ เพราะว่าปัจจุบันต้องเป็นคนดีไม่เป็นคนเลว อนาคตต้องเป็นคนที่มีการวางแผน เราต้องนึกถึงอนาคต อนาคตอันยาวไกลของมุมินนั้นไม่ใช่แค่ตาย อนาคตของเราในอาลัมบารซัก อนาคตของเราในวันกิยามะห์ อนาคตของเราในโลกอาคิเราะห์ลองมาชเส้นทางอันยาวไกล นะมากกว่าเส้นทางรถไฟความเร็วสูงมากกว่าเส้นทางรถไฟระหว่างประเทศแต่เส้นทางระหว่างโลก ระหว่างดุนยาบารซักอาคิเราะห์อีก3โลกเราจะต้องเป็นผู้ชนะไม่ใช่เป็นผู้แพ้ต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกำไรไม่ใช่ว่าขาดทุนอย่างย่อยยับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ชีวิตของเรามีทางเลือก ทางเลือกที่เราเรียกอิคติยารเลือกเส้นทางชีวิตจะไปดีหรือไปชั่วท่านเลือกได้ จะไปถูกหรือไปผิดท่านเลือกได้ อย่าโยนทุกสิ่งทุกอย่างให้อัลลอฮ์แล้วก็บอกว่าที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าอัลลอฮ์ให้เป็น ถ้าเนียดอย่างนั้นเนี่ยเป็นญะบริยะห์เป็นกุฟร เพราะอัลลอฮ์ให้สติปัญญาแก่เรามา ในอัลกุรอานมีเป็นจำนวนหลายสิบครั้ง ที่ลงท้ายด้วยคำว่ายาอุลิลอัลบาบโอ้ผู้มีสติปัญญาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเมื่อรอซูลุลลอฮ์มาชี้ทางแล้วว่าอะไรถูกอะไรดี เรารู้แล้วว่าเส้นทางไปสวรรค์ อะไรผิดอะไรชั่วเรารู้แล้วเป็นเส้นทางนรกและเรายังจะปล่อยชีวิตเราให้ล่องลอยไปกับกระแสน้ำและสายลมโดยที่ไม่ใช้สติปัญญาเนี่ยเราก็ดูเหมือนว่าเป็นความผิด ที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ พี่น้องที่รักและเคารพทั้งหลายครับ ในขณะเดียวกัน เราจะต้องเป็นนักสำรวจ แต่การเป็นนักสำรวจของเราไม่ใช่สำรวจความผิดของคนอื่น แต่ต้องสำรวจความผิดของตัวเอง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยสอนไว้ว่า ฮาซิบูอัมฟุสกุม กับลอันตุฮาซาบู ท่านทั้งหลายจงสอบสวนตัวของพวกท่านเอง ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะถูกสอบสวนในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้น วันนี้สังคมพวกเราชอบสอบสวนคนอื่น ชอบมโนจับผิดคนอื่นแต่เรารู้เรื่องคนอื่นทุกเรื่องยกเว้นไม่รู้อย่างเดียวคือเรื่องของตัวเองนี่คือคนที่ขาดทุน แต่คนที่กำไรก็คือต้องคำนึงถึงด้วยกับสติ ว่าสิ่งใดที่เราทำผิดไปแล้ว ต้อง เตาบะห์สารภาพผิดกับอัลลอฮ์ รุกลในการเตาบะห์มี3ประการ ประการที่1ถ้ากำลังทำความผิดอยู่ต้องยุติการทำความผิดทันที ประการที่2ต้องเสียใจจากความผิดที่ทำไปแล้ว ประการที่3ต้องให้สัตยาบันสัญญาว่าจะไม่ย้อนไปทำความผิดนั้นอีก นั่นหากเป็นฮักกุลลอฮ์เช่นการทิ้งละหมาดละหมาดไม่ครบ การถือบวชไม่ครบนะฮะมีซะกาตจ่ายไม่ครบถ้วน หรือว่าไปบริโภคเรื่องฮารอมทั้งหมดเหล่านี้ ต้องมีองค์ประกอบ3ประการ ก็จะเข้าองค์ประกอบว่าวะตูบูอิลัลลอฮิเตาบะตันนาซูฮา ที่อัลลอฮ์สั่งในอัลกุรอานว่าท่านทั้งหลายจงสารภาพผิดกับอัลลอฮ์ด้วยกับการสารภาพผิดแบบหมดเปลือก ไม่มีเยื่อใยกับความชั่วอีกแล้ว แต่ถ้าหากว่าเป็นฮักกุลอาดัมเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้อื่นต้องนำกรรมสิทธิ์ไปคืนให้เขา หรือไปขอมาอาฟไปขออภัยจากเขา แล้วก็มาเตาบะห์อีก3รุกลถึงจะพ้นผิด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์และแน่นอนที่สุดครับถ้าหากว่าเราทำได้ครบเช่นนี้เป็นคนไม่อายอัลลอฮ์เป็นคนกล้าสารภาพผิดกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะอภัยโทษให้กับพวกเราอินนะฮูกานะตะวาบาแท้จริงพระองค์นั้นทรงรับการเตาบะห์ของพวกเราเสมอ พี่น้องที่เคารพครับสิ่งที่เราจะต้องสำรวจตัวเองอย่างน้อยพิจารณาชีวิตเรา ระหว่างอดีตกับปัจจุบัน มีเครื่องวัดอยู่3ตัว นะมาตรวัดอยู่3ตัวว่าวันนี้ปัจจุบันกับเมื่อวานหรืออดีตที่ผ่านพ้นมาในชีวิตเราเป็นอย่างไร ประการที่หนึ่งมันกานยามุฮูมิสอัมซิฮิฟะมักบูนุน ผู้ใดก็ตามที่วันนี้มีชีวิตเหมือนกับเมื่อวาน ปีนี้มีชีวิตเหมือนกับปีที่แล้วเดือนนี้มีชีวิตเหมือนกับเดือนที่ผ่านมาเขาคือผู้ขาดทุน ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเลยเนี่ยเป็นผู้ขาดทุน งบดุลบัญชีสรุปแล้วขาดทุน ประการที่สองมาตรวัดตัวที่สอง ว่ามันกานยามุฮูชะรัลมินอัมซิฮิฟะมัลอูนุน ผู้ใดก็ตามชีวิตของเขาวันนี้เลวกว่าเมื่อวาน ปัจจุบันเลวกว่าอดีตวันเดือนนี้เลวกว่าเดือนที่แล้วปีนี้เลวกว่าปีที่ผ่านมาเขาคือผู้ถูกสาป ถูกละนัดจากอัลลอฮ์ มาตรวัดตัวที่สามว่ามันกานยามุฮูค็อยรันมินอัมซิฮิฟะฮุวะมุมินุน ผู้ใดก็ตามที่ชีวิตของเขาวันนี้ดีกว่าเมื่อวาน เดือนนี้ดีกว่าเดือนที่แล้วปีนี้ดีกว่าปีที่ผ่านมาเขาคือมุมินเขาคือผู้ศรัทธา เพราะฉะนั้นชีวิตของมุมินวันนี้ปัจจุบันต้องดีกว่าอดีต และอินชาอัลลอฮ์ต้องวางแผนเดินไปสู่อนาคตด้วยกับสติด้วยกับการระมัดระวังตัวเองเพราะในวันข้างหน้าไม่มีใครมาช่วยเราได้ อุมมะของนบีอื่นๆนบีรอซูลของเขาก็ช่วยเหลือไม่ได้ นะครับเมื่อไปพบนบีไปพบรอซูลของเขานบีของเขารอซูลของเขาก็จะบอกว่าอันยามานับซีนับซีวันนี้ตัวใครตัวมัน อย่าว่าแต่มนุษย์ปุถุชนเลย รอซูลทั่วไปก็ช่วยอุมมะไม่ได้ เพราะฉะนั้นโตวะลีกรมัตโตนั่นโตนี่ไม่มีทางช่วยใครได้หรอกครับ เรื่อง โกหกทั้งนั้นแหละครับ ของจริงก็คือว่าตัวเราต้องช่วยตัวเรา นั่นเรื่องที่หนึ่งแล้วก็สิทธิพิเศษในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงท่านเดียว ที่ท่านนบีบอกอันยามะอุมมะตีอุมมะตีวันนี้พวกของฉันพวกของฉันแต่คนที่นบีจะชะฟาอะห์เนี่ยก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่ความเป็นไปได้ เช่นความชั่วมากกว่าความดีเล็กน้อยท่านนบีก็จะเอาสารบัญของท่านใส่ไปในตาชูข้างความดี ในที่สุดความดีของเขาก็มากกว่าความชั่ว แต่ถ้าหากว่าความชั่วมันมากกว่าความดีห่างกันฟ้ากับเหวเนี่ยรอซูลุลลอฮ์ก็ช่วยไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือวัตถุพยาน พยานบุคคลพยานเอกสารไม่มีครับในวันกิยามะห์พยานจะอยู่ในตัวของพวกท่านเองในตัวของผมเอง ในซูเราะห์ยาซีนบัญญัติไว้ว่าอันยามะนัคติมุอะลาอัฟวาฮิฮิมวะตุกัลลิมุนาอัยดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลุฮุมบิมากานูยักซิบูน เมื่อวันนั้นมาถึงวันแห่งการสอบสวนวันแห่งการตอบแทน ปากของพวกเขาจะถูกสั่งปิดสนิทพูดไม่ได้ เพราะพูดโกหกมาเยอะแล้วในดุนยา แต่มือของพวกเขาจะพูดในสิ่งที่เขาทำในดุนยาเท้าของพวกเขาจะยืนยันในการเป็นสักขีพยาน ในที่สุด หนีไม่รอดเพราะฉะนั้นก่อนที่วันนั้นวันที่ชะตากรรมที่น่าเป็นห่วงจะมาพบกับพวกเราขอให้เราทุกคนได้เตรียมตัวในการที่จะหลบหลีกให้พ้นจากความชั่วร้าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งความชั่วเนี่ย มันมีชิริกอยู่สองประเภท ชิริกประเภทที่หนึ่งคือชิรกุลญะลี ก็คือการเป็นมุรตัดออกนอกจากศาสนาอิสลามนะอูซุบิลลาห์ขออย่าให้ตัวเรา ภรรยาเราลูกหลานเราต้องเป็นเช่นนั้น นะเพราะว่าเราต้องการที่จะจบชีวิตในโลกนี้ ด้วยกับการเป็นมุสลิมเรียกว่าฮุสนุลคอติมะห์คนที่จะจบชีวิตในโลกดุนยานี้ที่ดีที่สุด ประโยคคำพูดสุดท้ายของเขาก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ก็แนะนำท่านทั้งหลายว่าเวลาท่านจะนอน เมื่อเข้านอนแล้วเนี่ยท่านจะอ่านกุลฮุวัลลอฮ์สุเราะตุลอิคลาสสุเราะตุลฟะลักสุเราะตุลนาสอย่างละ3ต้นก็เป็นการดี แต่ที่สำคัญหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านควรจะกล่าวก็คือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ แล้วไม่ต้องพูดอะไรอีกเลย สมมุติว่าจะสิ้นชีวิตเหมือนกับดาราเมื่อวานนี้ ถ้าเรากล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และเราไม่ได้พูดอะไรเลย ตายในขณะนอนหลับ อินชาอัลลอฮ์เป็นอาลามะห์ว่าเป็นชาวสวรรค์เพราะท่านนบีรับรองไว้ว่ามันกานะอาคิรุกะลามิฮิมินัดดุนยาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ดะคอลันญันนะห์ผู้ใดก็ตามที่คำพูดของเขาสุดท้ายคำพูดสุดท้ายในดุนยา ด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แน่นอนเขาได้เข้าสวรรค์ พี่น้องครับ ชิรกุลคอฟีเรื่องที่เราจะต้องพยายามหลีกหนีให้พ้นจากชิริกตัวน้อยๆที่มันมาบั่นทอนอีหม่านของเรามีอยู่7ประการแต่เสียดายเวลามันมีน้อย ก็อยากจะเรียนสรุปว่าตัวที่หนึ่งที่ทำให้เรานั้นห่างไกลจากอัลลอฮ์ก็คือเรื่องของริยะ ริยะก็คือการอวดชาวบ้านให้รู้ว่าเราเป็นคนดีเราเป็นคนทำความดี อัลลอฮ์จะไม่ตอบแทนกุศลให้ครับเพราะเราทำเขาเราทำแล้วเพื่ออวดมนุษย์ สองสัมอา คือทำความดีแล้วเขาไม่เห็นแต่ไปเล่าให้คนอื่นเขาฟังเพื่อให้เขายกย่องว่าเราเป็นคนดี สามครับ อุยุบคืออีโก้เป็นคนทรนงตัว นะเป็นคนที่จมไม่ลง นอกเหนือจากนั้นประการที่สี่นะครับก็คือเรื่อง ริยะสัมอาอุยุบตะกบุร การอวดโตใช้อำนาจบาดใหญ่การกดดันคนอื่น นี่ก็เป็นชิรกุลคอฟี ประการที่5นะครับก็คือเรื่องฮุบบุดุนยา หลงในดุนยา หลงโลกหลงตำแหน่งหลงทรัพย์สินหลงบริวารทั้งหมดนี้เป็นชิรกุลคอฟี ประการที่6ก็คือเรื่องของ ฮัสัด การริษยาคนอื่นกลัวว่าคนอื่นเขาจะได้ดิบได้ดีกว่าเรา ก็วางแผนในการทำลายเพื่อน นี่ก็เป็นชิรกุลคอฟี ประการที่7ประการสุดท้ายเลวมากที่สุดก็คืออัลฟิตนะห์การให้ร้ายป้ายสีคนอื่นเขากุเรื่องขึ้นมาต้องการจะให้สังคมรังเกียจเขาที่หลักการอิสลามบอกว่าอัลฟิตนะตุอาชัดดุมินัลกอตลีการให้ร้ายคนอื่นนั้นเลวยิ่งกว่าการฆ่าคนทั้งหมดนี้เป็นชิรกุลคอฟีขอให้เราทั้งหลายได้ห่างไกลสิ่งหนึ่งที่เราควรจะกล่าวเป็นประจำเพื่อให้พ้นจากชิรกุลคอฟีก็คือลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ลาฮาวลาลีฉันไม่สามารถอันมาเชียติลละฉันไม่สามารถจะห่างไกลจากความผิดได้ วะลากุวะตะลีอันตออาติลละและฉันก็ไม่มีพลังในการทำความดีได้อิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมเว้นแต่ด้วยกับอำนาจเดชานุภาพของอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และผู้ทรงสูงส่งเท่านั้นอินชาอัลลอฮ์หวังว่าพวกเราทุกคนจะได้ไปพำนักอยู่ในสวรรค์โดยพร้อมเพรียงกันอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุฟะยาฟะซัลมุสตัฆฟิรีนวะยานะญาตตาอิบีนอินนะฮุวัลฆอฟูรุรอฮีมอัลบิรุกะรีมุตตะวาบุรรอฮีม
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا ونبينا شفيعنا مولانا محمد.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته كما قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدث بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل حسناتنا واغفر سيئاتنا وارفع درجتنا في النجين مع الأبرار. اللهم إنك سميع عليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل منا صلواتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وصيامنا وزكواتنا وخيرنا وحجنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وعملا صالحا مقبولا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن. اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن. اللهم ادفع عنا وأهلنا من الجراثيم فيروس كورونا والمرض والبلاء والحسد والفسوق والعصيان والفحشاء والمنكر والظالمين والفتن. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا افتح لنا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذب بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. اللهم.